ใครที่นอนไม่หลับหรือเจอกับปัญหาปวดหลัง เพราะเตียงที่มีอยู่รองรับสรีระได้ไม่ดีพอถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องลงทุนกับการนอน และเนรมิตเปลี่ยนที่นอนใหม่ Easy Bed แบรนด์ชั้นนำและเชี่ยวชาญเรื่องเตียงนอน ขอแนะนำเตียงพับปรับระดับได้ รุ่นจัมโบ้ที่แบ่งการใช้งานเป็นสองประเภท คือระบบปรับธรรมดา และระบบปรับไฟฟ้า ที่นอนหนา เจ็ดเซนติเมตร อัปเกรดเตียง รุ่นจัมโบ้ให้มีเบาะที่แน่นขึ้น extra ยิ่งกว่าเดิม ถอดซักผ้าปูได้ง่าย ไม่กักเก็บฝุ่นหรือเชื้อโรค ฟังก์ชันของระบบปรับธรรมดา สามารถปรับส่วนพนักพิงได้ถึง ห้า ระดับเลยนะคะ และในส่วนการใช้งานระบบไฟฟ้าจะมาพร้อมกับรีโมท อยากจะปรับให้อยู่ในรูปแบบการนั่ง เอนหรือนอน ก็ control ได้ตามต้องการเลยค่ะ มีให้เลือก สอง ขนาด กว้าง แปดสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ทั้งสองรุ่นจะมีความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร พิเศษกว่าเจ้าอื่นๆในท้องตลาด เพราะออกแบบให้มีความสูงจากพื้นถึง สี่สิบ เซนติเมตร บ้านใครมีผู้สูงอายุแนะนำเลยค่ะ เพราะจะทำให้การลุกนั่งเป็นเรื่องสะดวกกว่าเตียงทั่วไป เตียงรุ่นจัมโบ้เคลมรับประกันความแข็งแรง เพราะสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง สี่ร้อย กิโลกรัม นอนสองคนได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ตัวเตียงมาพร้อมราวกันตก เมื่อไม่ต้องการใช้งานก็พับเก็บได้แบบนี้ รุ่นนี้สามารถกางและพับเก็บได้ง่ายมากๆ มาพร้อมล้อ เข็นไปเก็บได้ ตอนนี้มีโปรแถมฟรี ผ้าปูที่นอน หมอน และผ้าคลุมเตียง ท่านใดสนใจติดต่อช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ